สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่ผึ้งมาบอก สอง เคล็ดลับง่ายๆ ในการเก็บใบสะระแหน่ให้คงความสดไว้ได้นานเดือนเลยค่ะ ใบสะระแหน่เป็นผักที่เน่าเสียได้ง่ายมากๆเลยค่ะ วันนี้แม่ผึ้งก็จะมาแบ่งปัน สอง วิธีง่ายๆเลยค่ะ ในการเก็บใบสะระแหน่ให้สดนานนะคะ เป็นเดือนๆเลย วิธีแรกเราก็จะเก็บใบสะระแหน่ไว้ในขวดน้ำค่ะ แม่ผึ้งจะใช้ขวดขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ เพราะว่าต้นสะระแหน่เขาจะสูงพอดีเลย ใส่น้ำลงไปที่ก้นขวดเล็กน้อยค่ะ ให้มีความชื้นในการหล่อเลี้ยงให้ต้นเขานะคะ มีความสดอยู่เสมอ วิธีเก็บก็แสนง่ายค่ะ เปิดฝาออกชแวง แล้วก็ใส่ต้นสะระแหน่ลงไปในขวดแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้เลย มาดูวิธีที่สองกันเลยค่ะ นำผักไปล้างแล้วก็เด็ดเฉพาะใบสะระแหน่ไว้นะคะ ให้ทุกท่านเด็ดอย่างเบามือระวังใบช้ำนะคะ จะไม่สวย ส่วนใบที่ช้ำหรือว่าเน่าเสียนะคะ ให้ทิ้งไปเลยจ้ะ จะนำไปผึ่งหรือซับให้แห้งก็ให้ซับอย่างเบามือนะคะ จัดเตรียมกล่องที่จะใช้เก็บเลยค่ะ เป็นกล่องที่มีฝาปิด รองกระดาษลงไปด้านล่างก่อนนะคะ ใส่ใบสะระแหน่ลงไปอย่างเบามือเลยค่ะ แม่ผึ้งไม่อยากให้เขาช้ำนะคะ เพราะว่าถ้าช้ำจะเป็นรอยสีดำๆไม่สวย ใบสะระแหน่นอกจากจะนำไปทำอาหารได้หลากหลายอย่าง ก็ยังสามารถนำมาตกแต่งทำเครื่องดื่มได้ด้วย นี่ค่ะ แม่ผึ้งจับใส่ลงไปในกล่องเรียบร้อย ก่อนจะปิดฝาเก็บก็ให้นำกระดาษรองก่อน เพื่อป้องกันไอน้ำค่ะ ลงไปที่ผักทำให้เน่าเสียได้ เสร็จแล้วให้นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้เลยค่ะ ถึงเวลาเรามาลองเช็คดูผักที่เก็บไว้สองอาทิตย์ดูนะคะ นี่ค่ะในขวดจะเป็นยังไงนะ โอ้โห เปิดออกมาเขียวสดมากๆค่ะ ดูค่ะ ดูยอดนะคะ สดชื่นมากๆ ไม่มีใบที่เน่าเสียเลยค่ะ เก็บวิธีนี้ดีมากเลย ต่อมาก็มาเปิดเช็คที่เราเก็บไว้ในกล่องจะเป็นยังไงบ้างนะ นี่ค่ะเปิดออกมาเขียวสดค่ะ ไม่เหี่ยวไม่ช้ำเลยนะคะทุกคน ถ้าชอบสาระดีๆในครัวพร้อมกับเมนูอร่อยอย่าลืมมากดติดตามครัวแม่ผึ้งนะคะ